สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบแปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ยามมื้อเช้าพี่น้อง วันเสาร์นะครับ พาเบิ่งลูกฮวกนะครับ ผมมาลงมือวันที่สิบหกยามแลงพี่น้อง เมื่อวานวันที่สิบเจ็ด ปล่อยไว้เมืดมือฝนบ่ตก มื้อนี้วันที่สิบแปดพอดีเป็นมื้อที่สองนะครับ แต่ว่าอายุเขาเนี่ยหนึ่งมื้อเต็มนะครับเห็นเห็นว่าพี่น้องไข่บ่ค่อยออกหลายนี่แต่ว่า ผมบ่ล้างไข่เลยไข่บ่ออกหลายนะครับมันสิเหมือนไข่อย่างงี้บุพ่อแม่พันธุ์นี่ ชุดก้อนผม ผมเอาออกจากเตาพด ชุดที่สิบ ปรากฏว่าเขาไปไข่ถิ่มอยู่พูนอยู่บ่อเขาอันนี้ไปแปะเทียงผมก็บอกผมว่าเห็นไหมพี่น้อง จังค่อยจับพ่อแม่เขาออกนะครับแปะเทียงเลย เขาเลยไข่เพิ่มมานิดนึงว่านมาหลายเด้ มื้อนี้ก็เลยเพิ่มมาได้นิดนึงครับพี่น้องเห็นบ่ เตรียมอยู่ มีแต่ไข่เลยนะ ดำๆนะครับ แล้วพอได้แก่อยู่พี่น้อง ถ้าเขาบ่ตายก่อน นะครับแต่ว่าวันนี้ฝนบ่ตกเมื่อวานก็บ่ตกมื้อนี้ฝนก็บ่ตกสงสัยพ่อมรสุมหมดเลยผมว่า ผมก็เลยถ่ายเบิ่งเป็นหลักฐานพี่น้องจุดที่สิบเอ็ด <laughs> โอ้ยจุดระยะหลังมาฝนตกสองจุดว่างั้นน่ะเก้ากับสิบนั่นจักสิยังบ่ยังแต่ว่าเก้านี่ยังแน่นอนเป็นเป็นขาแล้วพี่น้องแต่ว่าสิบนี่ลูกหวีลูกคนเดี๋ยวนี้ลงไว้ข้างล่างแล้วพี่น้อง โผล่ขึ้นมาอยู่ แต่ว่าค่อยโผล่หลายนะฮะ เอาเงี้ยพิงก็ขึ้นมากินหน่อยๆนึง ลงแล้วเขาละลายกลายเป็น กลายเป็นธุลีดินแหละคือผมว่านะครับ ชุดที่สิบเราก็ย่างอยู่ จังน้อยก็ ง่ายสุดนะครับ ตอนนี้เขากำลังพักพื้นอยู่นะครับ มื้อเช้าผมแย่ให้เขากินอยู่นิดเดียว จะเครื่อง จะเครื่องไอ้ เครื่องแก้วนี่นะพี่น้องเครื่องแก้วกาแฟเรายายาให้เขากินเขาก็ขึ้นมากินอยู่ได้ล่ะ ถ้าว่าว่าพุดขึ้นพุดลงวันใดพี่น้อง ตั้งแต่ก็หายหมดเลยคือ ถ้าขึ้นมากินเต็มบ่อ ตับนั่นก็สิพอสิแก่ๆอยู่ที่สาหาพันตัวอยู่ตอน เป็นลูกกบนะครับ ถึงสิมีหน่อยมันก็บ่เพียงพี่น้อง เพราะเขาได้สมุนได้ดูนะครับติดเชื้อลงไปผมว่า วันนี้ผมก็ได้ใส่น้ำบาดาลเลยพี่น้อง ผมใส่บ่อน้ำบ่อเพาะ ชุดก้อนผมใส่น้ำบ่อเพาะแต่ว่าเลี้ยงใส่น้ำ บ่ใส่น้ำชุดก้อนผมใส่น้ำบาดาลเพาะ แต่ว่าใส่น้ำบ่อเลี้ยง วันนี้ผมใส่น้ำบาดาลเพาะผมใส่น้ำบาดาลเลี้ยง นะครับ นี่ผมมาเห็นหยังเขาเลย บ่แตะต้องหยังเขาเลยนี่ปล่อยไปเลยพี่น้อง มื้อแลงยังสิมาเอาอากาศตู้เย็นให้เขานะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อนมันครบสองมื้อเต็มก่อน มันคงสิบ่เน่าดอกคือมื้อเดียวนึง น้ำครับ คงสิบ่เสียดอก เพราะเขาตัวตัวน้อยอยู่ ก็ออกหากินดีๆเลยป๊อปป๊อปป๊อปดีๆ นะครับคือที่เอาออกซิเจนไว้เขาซะ บ่ต้องให้ก็ได้ดอกมันมีออกซิเจนหลายอยู่ดอกผมว่า มีจังไดเนาะ บ่ตายนะเพราะว่ามันห่างนะครับมันบ่หลาย จุดก่อนนี่ผมปล่อยทิ้งไว้ในอยู่ น้ำบาดาลนี่ จุดที่เท่าไหร่ผมจำบ่ได้ปล่อยเลยผมบ่ยั้งใส่เลยปล่อยไว้แบบนี้ล่ะ บ่ตายนะครับ จุดที่แปด จุดที่แปดจำได้จุดที่แปด น้ำบ่ลึกเลยพี่น้อง น้ำขึ้นมาแค่ ห้าเส้นทั้งตื่นทั้งเลิกประมาณ ประมาณสิบเส้นนะพี่น้อง ผมปล่อยไปเลย นะครับ เอาแบบจ่อๆนี่ละ คือทั้งของเดียวทั้งปีงี้สิบเส้นทั้งพุ่นสิบเส้นนะครับ เพราะว่าเขาหนา อันนี้เขาก็หนานะครับ นี่ปล่อยไว้ น้ำรางก็สูบมาไว้หลายมือเลยละ มาพักไว้หลายมือแล้วนะครับ พักไว้ให้เขา เพราะมีอากาศนะครับ นี่ก็หนาดีเลยพี่น้องข้างใน เดี๋ยวมันแรงซึบซึบซึบเลยมันแรง มันแรงที่เพิ่มน้ำให้เขานะครับ เพิ่มน้ำมาให้ออกซิเจนให้เขามาแรง ตอนนี้ปล่อยเขาธรรมชาติแต่ก่อนปล่อยแตะเขานะครับ อาจารย์นนท์ว่าจะเฝ้าแตะเลยมือสองมือแล้วว่า ใส่สูตรอาจารย์นนท์มาเพาะนะครับ เอา คลิปนี้ก็ทำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ้งไว้ เพื่อได้เบิ้งคลิปต่อไปนะครับ เพื่อได้เบิ้งหมดต่อไปมันเบิ้งไว้เดี๋ยวสิว่าโอ้ยพอไว้แต่เฮิงสิว่า คือว่าบอกเนี่ยเพิ่นว่ามันสิใกล้สิหมดไข่แล้วพี่น้องออกหน่อยๆนึง พอกันคลิปพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ